私が天に立つ。
เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็วสวัสดีครับเบียร์ Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Bleach soul resonance นะครับ วันนี้ขออนุญาตมา PV หน้าปกไอเซนนะ แล้วก็เป็นในส่วนไอเซนเป็นสายอะไรก็อย่างที่บอกนะครับ ก็คือสายวิญญาณกลยุทธ์นั่นเอง เชี่ยวชาญในการใช้เคียวกะซุยเกสึอันนี้โดนกันไปทั้งโลกเลยนะครับ เพื่อหลอกล่อ <laughs> และควบคุมศัตรู สามารถไล่วิถีมารโดยไม่ต้องท่องบทเลยครับ ก็คือพี่ไอเซนเขาชี้ปุ๊บไปเลยครับ ไม่ต้องท่องเทิงอะไรแต่อย่างใด เมื่อประสานกับพลังวิญญาณอันมหาศาลทำให้ความแข็งแกร่งของเขาลึกล้ำไม่ต่างจากความทะเยอทะยานของตัวเองเขาทะเยอทะยานมาก เขาบอกเขาจะครองโลกใบนี้ เห็นเขาบอกว่าจะขึ้นไปเจอราชันเลโออยู่นี่หว่า นี้จบไปในส่วนสายไอเซนนะครับ อันนี้เป็นประวัติของแก แกเคยเป็นอดีตหัวหน้าหน่วยที่ 5 ผู้มีนิสัยสุขุมอ่อนโยนและได้รับความเคารพ ก็คือคนรักแกเยอะมากตอนใส่แว่นนะ แต่ว่าแกออกธาตุแท้ขึ้นมาแล้วก็แกก็ไปสร้างกลุ่มอรันคา แล้วก็บุกโซไซตี้เละเลยนะครับ และในปัจจุบันได้ใช้อำนาจของโฮเงียวคูสร้างเหล่าอารันคาขึ้นมาเพื่อปกครองฮูเฮโกมอนโด โอ้สุดยอดจริงๆเดี๋ยวเรามาดูในส่วนการแปล skill ของแกมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมีเรื่องต้องบอกว่าทุกท่าไอเซนแม่ง act ทุกท่านะ คือท่าแม่งเท่ชิบหายเลยอะ เอาเรียกว่าตัวอื่นนี่แบบมองเลยนะ เจอป่าไอเซนออกท่ากันไปทีนะครับ เก่งไม่เก่งไม่รู้อะแต่ว่าความเท่ความ act นี่1+100นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนสกิลไอเซนโซสุเกะนะครับ การผนึกดาบไอเซนโต้กลับไอเซนโต้กลับการโจมตีของศัตรูอย่างรวดเร็วด้วยการเหวี่ยงดาบนะครับ จุดแรงดันวิญญาณนะครับทำให้ศัตรูติดสถานะล้มทั้งหมดคือ 3 วิทันที โจมตีปกติไอเซนแกว่งดาบฟันวิญญาณสร้างความเสียหายหลายศัตรูที่อยู่ด้านหน้าด้วยนะครับ ในช่วงที่โจมตีปกติหากหลบหลีกได้ จะเข้าสู่สถานะ กบเกลื่อนนะครับ ไอเซนมันชอบพูดกบเกลื่อนตลอด และจะไม่ขัดจังหวะจำนวนการ ครั้งของการโจมตีปกติด้วยนะครับ สกิลต่อสู้ไอเซนปล่อยคมดาบแห่งแรงดันวิญญาณออกไปเพื่อโจมตีสร้างความเสียหาย พร้อมได้รับจุดแรงดันวิญญาณนะครับ เมื่อเราปล่อยสกิลต่อสู้ได้รับค่าสถานะเพิ่มพลัง Empowerment นะครับ จะสามารถปล่อยสกิลต่อสู้ขั้นที่ 2 ได้ ดูจากสกิลแล้วดูแล้วมันเก่งมากนะ แต่ว่าต้องลองไปลองเล่นจริงครับ แต่ท่าเท่จริงๆเห็นแล้วหาก สกิลต่อสู้สาขานะครับ หากหลบหลีกการโจมตีของศัตรูได้ในชั่วคราวนะครับ และสามารถปล่อยสกิลต่อสู้ขั้นที่ 2 และสกิลต่อสู้สาขาได้รับการเสริมพลังด้วย สกิลต่อสู้สาขาไอเซนสร้างความเสียหายต่อศัตรูอยู่ด้านหน้า พร้อมได้รับจุดแรงดันวิญญาณนะครับ ในขณะเดียวกันการปล่อยสกิลนี้จะนำไปสู่การโจมตีครั้งที่ 2 ทันที โอ้โห ก็คือกดสกิล 1 ไปแล้วต่อ 2 เลยทันทีนะครับ คล้ายๆเหมือนท่า combo อะโจมตีปกติสาขาไอเซนปล่อยวิถีทำลายที่ 63 โลโคโอไปข้างหน้าทำให้ศัตรูเกิดสถานะแรงสั่นจริงๆท่าเยอะอย่างเงี้ยมันน่าเป็นตัวสายโจมตีเลยมากกว่าเนาะอิซึกายะไป เป็นสายยุทธศาสตร์แทนดีกว่าไหมเนี่ย การปล่อยสกิลนี้จะนำการสู่การโจมตีครั้งที่ 3 ของการโจมตีปกติอย่างต่อเนื่องทันทีนะครับ สกิลสนามรบลงศพสีดำไอวิถีทำลายที่ 90 ที่มันชอบใช้ใช่ไหมไอเซมสะสมพลังสกิลสนามรบอ่ะสรุปยังไงตัวเป็นตัวยุทธศาสตร์แน่นอนนะครับโจมตีในสนามเมื่อสะสม ครบสูงสุดนั่นเอง คล้ายๆลูเคียคล้ายๆลูเคียแต่ว่าของไอเซนน่าจะ มันน่าจะ OP กว่าเยอะนะครับ เมื่อสู่อยู่ในสถานะ โคยุกะ เซยกุสุนะครับ จะไม่สามารถเลือกใช้สกิลสนามรบออกลงศพสีดำได้ แต่สามารถปล่อยผ่านการโจมตีปกติได้ สกิลสนามรบข้าจะยืนอยู่บนสวงสวรรค์ โอ้โห ชื่อท่าอย่างเท่เลย ไอเซนเปลี่ยนตัวลงสู่สนามรบนะครับ แล้วปล่อยการโจมตีเข้าอ๋อ ท่ามันต้องแรงมากแน่เลยว่ะ ดูจากชื่อท่านะครับ แล้วสร้างความเสียหายต่อเนื่อง การปล่อยสกิลนี้จะยกเลิก ถ้าไม่ตายไอเซนปลดปล่อยดาบฟันวิญญาณใหม่นะครับ สร้างความเสียหายแก่ศัตรูและเข้าสู่สถานะทันที ถ้าไม่ตายจะถูกเสริมทันทีหลังเข้าสู่สถานะนะครับ และถูกรีเซ็ตทันที ว้าว ถือว่าดีนะ นอกจากนี้การโจมตีส่วนใหญ่ในสนามนี้ได้รับการเสริมพลังจะปลดปล่อยพลังโจมตีที่กำหนดโดยอัตโนมัติ และปล่อยท่าไม่ตายนี้การเสริมการโจมตีปกติอย่างต่อเนื่อง โอ้โห ทำให้อิซึกะน่าจะทำให้อิซึกายะเก่งโคตรเลยนะ โจมตีปกติสถานะนะครับ ไอเซนแกว่งดาบฟันวิญญาณใหม่ พร้อมปล่อยวิถีมาร สร้างความเสียหายหลายครั้งต่อศัตรูที่อยู่ด้านหน้า โอ้ แรงดันจุดวิญญาณนะครับ skill สนามรบก็คือสะกดจิตสมบูรณ์นะครับอ๋อทำให้ถ้าเกิดตามการ์ตูนก็ขยับไม่ได้เลยนะไอเซมเปลี่ยนตัวลงสู่สนามรบและสร้างความเสียหายสุดโอ้โหเป็นมีว่า OP แน่นอนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพี่ไอเซนจะตึงแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตมีเพิ่มเติมไปนิดนึงเพราะเดี๋ยวมันสั้นเกินไปนะก็มีตีบอสอุราฮาระนะครับด่าน88ถือว่าตึงอยู่นะอันนี้เอาแบบวิธีผ่านแบบง่ายๆเลยแล้วก็เป็นส่วน ถ้าเราเลเวล15เนี่ยของทอง drop กี่อันอันนี้เดี๋ยวมีไป test ให้ดูเลยครับเนี่ยมี65แล้วเนี่ยเดี๋ยวไป test ให้ดูแล้วก็เป็นในส่วนการฟาร์มระดับสุดท้าย65ระดับสุดท้ายเปิด65ที่หมีไปลองฟาร์มนะปรากฏว่า drop ทอง3อันเพราะนั้นคุ้มดีครับถ้าใครกะจะเล่นเกมยาวแต่ว่าโอ้โหกว่าจะมาจุด65ได้เนี่ย re level ใช้ ค่าพลัง เพชรเยอะครับหมีบอกได้เลยเพราะนั้นจริงๆถ้าเป็นสายฟรีสายเติมน้อยเพชรไม่ค่อยพอก็แนะนำว่าหยุดแค่45ก็พอครับ หรือว่าอาจจะแบบทำรายวันได้ XP ไปเรื่อยๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะใช้เพชรก็เก็บไปเปิดตัวดีกว่า แต่หมีบอกเลยนะถ้าเกิดใครตอนนี้มา65ได้ฟาร์มการ์ดทองได้3ใบมันก็จะจบโอ้โหสบายเลยใช่ปะ เพราะว่าอ้าวปกติเราฟาร์มได้2หรือ3โอกาสที่เราจะได้ออฟที่ดีกว่ามันก็สูงกว่าประมาณนี้นะครับอันนี้เพื่อนเราไปตัดสินใจเอา บอทมันก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยปกติหมีเล่นเองตลอดมาลองบอทดูบอทมันก็เฟี้ยวฟ้าวเหมือนกันว่ะ เล่น step หมีเลยว่ะ อ้าวเฮ้ยทำไมมันกดฮิวลินมารุมันไม่ตีก่อนวะไปกดบังใครก่อน แต่เรื่องหลบบอทมันเก่งนะบอทมันหลบฟิวพาวมาก เอาสึกขยะกู ยืนคิดแป๊บนึงก่อนเลย เอาดิ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตะกี้มันเหลือเลือดแค่2ขีด ultimate ใส่ทำไมวะ อ๋อไม่เป็นอ๋อมันผ่านแล้วไงเดี๋ยวปิดไม่เท่เห็นปะมัน drop ทั้งหมดคือ3อันนะครับ เดี๋ยวลองดูสิ นี่ชัดเจนนะเห็นไหมสรุปก็คือ drop 3อันนะครับอันนี้ก็สำหรับใครที่แบบว่ากะจะฟาร์มคุ้มก็ต้องปั้นถึง65ก็ตามนี้เลยครับ ต่อไปเป็นในส่วนบอสอุราฮาระหมวดผจญภัยอันสุดท้ายนะครับมีว่าน่าจะเก่งสุดในบรรดาบอสแล้วเนี่ยมันกวนประสาทมากอันนี้บอกได้เลยนะไปสู้อุราฮาระเอาทีมให้เราเก่งที่สุดเอาทีมแช่ไปเลยมันจะได้ไม่ต้องเล่นมากถ้ามันเล่นนี่คือแบบโอ้โหมันกระโดด มันมี อะไรไม่รู้พันธะอะไรไม่รู้ใส่เราทำให้เราเปลี่ยนสลับตัวไม่ได้อันนี้โคตรกวนอ่ะหมีเล่นตามนี้เลย พยายามให้กดจบก่อน200วิแค่นี้ก็คือจบเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ
仕方がない。
แต่สายฟันหมีก็ไม่ค่อยได้ ไม่ได้ทำเลเวลทำอะไรเลยแหละเพราะมันจบหอ15แล้วก็ไม่รู้จะไปทำเก็บไปทำสายอื่นบ้างดีกว่าลุยครับเบียคุยะลุย พี่เล่นเซนโบซากุระตาเคโยชิเอ้ยเดี๋ยวกดเอาบอทออกก่อนเดี๋ยวมันมาขัดหมี <coughs> ระบำสุริยานยาวเลยครับเอ้ย เอ้าไม่ได้ลุ้นอีกเวน บัมครับ ยืนดูอ่ะเบียคุยะต่อสลับอิจิโกะระบำยาว ผมว่าทีมนี้มัน combo ต่อกันไม่ได้ครับ เฮ้ย เมื่อกี้มันกระเด็นอยู่แล้วไปโอ้โหมันสับเราเฮ้ยโอ้โห เอาเหรอเอาเหรอได้เลยอย่างนี้ก็ต้องเจอกันหน่อยดิ สังเกตนะมันตีหมีแรงมากเลือดหายไปครึ่งหลอดแล้วเนี่ยทำเป็นเล่นไป ทันแหละ เซนโบซากุระทาเคโยชิ อ่ะ อิจิโกะต่อเลยเดี๋ยวไม่ทันครับ <coughs> มันจะหมดครับทันพอดี <coughs> โอ้โหไอชินจินี่ก็กวนว่ะโอ้โหเฮ้ย แต่มันช้าว่ะไออุราฮาระนี่กวน เก็บบัฟรอครับ ทำอะไรไม่ได้แล้ว พิมพ์ยังไงครับ หมายถึงพิมพ์อะไรครับแป๊บนึงนะ เฮ้ยมันหลบได้เฉย โอเคได้แล้วลุยนะครับ ว้ายสับเข้าไป บัฟไปยังพี่ โอเคบัฟได้แล้ว อิจิโกะใส่เข้าไปอ้าวบัฟ2ทีเรียบร้อย บัฟยังไงก็สู้อุราฮาระไม่ได้จริงๆได้ประมาณ <laughs> เบา คือ เซนโบซากุระไปแล้วก็เทสุกะเทนโชดับเบิลโอเคหมดพอดี ระวังเทพสุริยันอ่ะโอเคเดี๋ยวคุยาตาม น่าจะยากสุดแล้วมั้งไอ้2ตัวเนี้ยในเกมตอนเนี้ยเพราะมันถึกมากตีแรงโคตรประมาทไม่ได้เลย มายังวะบับอ่ะยังโอเค เดี๋ยวนะมึงโดนเซนโบซากุระมึงสวนกูได้ไงวะ อ่ะได้แล้วครับบับอ่ะแล้วอิจิโกะยาวเลยโอเค เอาไปไหน ไปนะกาคอลเลอร์ครั้งสุดท้าย อิจิโกะปางตายอ่ะ ดับเบิลเทสกะก็ตายแล้วมั้งเนี่ยโอเคผ่านตัวแรกไปแล้วครับ ไอเนี่ยอุราฮาระเนี่ยแสบ
何か私にお手伝い
หมีเลยเอาครีมน้ำแข็งมาแต่ตอนแรกหมีเอาครีมอิจิโกะมันก็ทันนะ โหท่ามันพิษวิถีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย
でも。
ทั้งสลับตัวไม่ได้ทั้งแรง อ่ะแข็งอย่างนี้เลยครับ แล้วก็รีบเก็บ stack ให้เร็วที่สุด เสร็จครับ ต่อไปนะครับ เอ็กซ์กายะครับ เฮ้ย โอ้โห โดนขัดจังหวะ ทำอะไรครับ เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ เรากูจะให้มึงไม่ได้ทำอะไรเลย อุราฮาระเฮสึเกะ โดนไปก่อน8หลอดครับ เฮ้ย อะไรลูกแม่นะ มันจะมีเตะกวนครับ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย มาดิ รออยู่แล้ว เอาไปฮิวเร็วมันรู้ก่อน แล้วก็ปิดห้าไม้ตายก็จบแล้วครับ อันนี้จริงๆมันกวนมากนะ แต่หมีเลยเอาทีมน้ำแข็ง ถ้าเกิดเอาทีมอิจิโกะไปเล่นจะรู้เลย โอ้โห แม่งแบบ ไม่ได้เลยอ่ะ มึงต้องตายตรงนี้แหละ โอ้โหโหดเลยครับ เฮ้ย แน่แน่ แน่ อะไรครับ เก็บแตกครับ อ้าว ครบ5แล้วดีกว่า ครบ5เอ้ย โอ้ย บัฟ อุราฮาระหมด ไม่น่าจะตายแหละ ถ้าบัฟไม่หมด อ้าว โหเหลือนิดนึง ไม่เป็นไรครับ เหลือหนึ่งก็ตายอยู่ดี ฮิวเลนมารู้ ปิดไปเลย เรียบร้อย ถ้าเจอ ถ้าไม่ผ่านก็มีแนะนำครับ เอาทีมน้ำแข็งมาจะง่ายกว่าเยอะ ทีมฟันแม่ง โอ้โห แม่งแบบมันใช้ทำให้เราสลับตัวไม่ได้อะ ยืนค้างจับขัง ก็ โอเคครับ ก็ขอให้คนเล่นเกม Bleach Soul Resonance อย่างมีความสุขนะครับ